ทุกคนโอ้ ย่างจริงๆ สองเตาเลยมื้อนี้พี่น้อง เมนูย่าง เผาเด็กย่างก่อนพี่น้อง เผาให้มันในมันออกก่อน เด็กย่างเก่า นี่พี่น้องเอ้ยนี่ เมนูแสบๆอีกแล้ว อันนี้ที่เป็นใส่ลวกครับผม อันนี้เนื้อติดมันครับ มักแล้วนี่มักแล้ว ใส่ลวก เป็นเนื้ออะไรไอ้ณัฐวุฒิ
สันคอสันคอ
เนื้อสันคอพี่น้อง เนื้อสันคอ นี่จะเป็น ใส่สดด้วยพี่น้องใส่อ่อนสดสดคักสดเนี่ย กับหน้ากากหมูครับ หน้ากากหมูสดสดเบิ่งพี่น้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวพอ
หมูงามๆโลด หมูงามๆหน้ากากหมูงามๆ ย่างแบบสดๆกับย่างแบบ ลวกเด้อครับลวกแล้วนี่ลวก แซ่บๆกันเด้อพี่น้อง นี่เก็บนัดครับ
แฮะ
เอาฮ้อนๆย่างได้เลยดิเนี่ย พี่น้อง ย่างไปกินไปพี่น้อง
อืม
นี่มึงพี่น้องนี่ พึ่งเอาใส่ครับผม
เตรียมเตาเนี่ย
เตรียมเตาอาญาเลย
อืม
ฉลองงานวันวันเกิด งานวันเกิดเมียไว้นะตุวุฒิเออ
เออ แบบนี้เอา
จัดเต็มเลย จัดงานวันเกิดพี่น้อง ย่างหมูย่างหยังกินแซ่บๆรวด
อย่างหูหมู
ย่างหูหมูย่างใส่ย่าง แซ่บๆรวดพี่น้อง เตาอังโลคือเขา เตาฮ้อนๆคือเขาครับผม เริ่มสุกแล้วพี่น้อง เหลืองแอมเต็มเลย ทั้งนั้นจะเป็นเนื้อด้วยครับผม ทั้งนี้จะเป็นใส่ใส่อ่อน ทีนี้ได้ได้ได้ทาแล้วเนาะนี่เนาะได้ทาเดียวได้ทาเดียว ทุกคน แซ่บๆครับ นี่
นี่ของแท้
ทำหมันยังพี่น้อย
ของแท้
ทำหมันยัง้
โอ จะแซ่บเนี่ย
พี่เมย์ทำหมันแล้วนี่
มันมันเลยพี่น้อง
พี่เมย์คือจะ
มาเด้อมาเด้
พี่พี่เมย์
อแซ่บๆกันครับผม
คือจะได้ลูกสาวอีกมามีไอ
You Happy birthday to you Happy birthday Happy
ล่อวะ
Happy birthday to you สุขสันต์วันเกิดแม่ดาดา
ไม่ตื่นเลยค่ะ
ขอให้แม่ดาดามีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ลูกก็โตเร็วๆ จะได้ไปดูสาวน้อยเพชรบ้านแพง Happy birthday to you
เดี๋ยวอย่าพึ่ง
เอาเป่าเป่า
ให้แม่มินเป่าอ่ะ
เอาเป่า
นี่ของหนูเลยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาเอามามาบินมามาบินเป่า เออ
ถ่ายรูปกับแม่
ครับอ่ะ
อันนี้นี่
ได้แก้วอีกแล้วแม่
ไป